ครับสวัสดีครับอยู่ที่ร้านฮิปโปนะครับอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็จะมีตู้ลำโพงขนาด สิบสอง นิ้วนะครับมาแนะนำพี่ๆทุกท่านส่วนจะเป็นรุ่นอะไรนะครับไปดูกันครับอ่านะครับอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นตู้ลำโพงขนาด สิบสอง นิ้วนะครับเป็นตู้ BV นะครับของอาจารย์อีทนะครับซึ่งร้านฮิปโปเราก็มีนะครับถ้าหากท่านไหนนะครับสนใจสนใจนะครับตู้เปล่าก็มีขายนะครับตู้ประกอบสำเร็จก็มีถ้าเกิดว่าตู้เปล่าก็ใบหนึ่งอยู่ประมาณ พันห้าร้อย นะครับแล้วก็ตู้ประกอบสำเร็จก็ใบหนึ่งใส่ดอกดีหน่อยนะครับตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณอ่า สามพันสามร้อย นะครับต่อหนึ่งใบนะครับตัวอ่าตัวนี้เขาบอกเลยว่าเสียงดีมากนะครับสำหรับเสียงกลางในเซตนี้ถ้าสนใจสนใจก็ สี่พันสองร้อย นะครับราคาหนึ่งใบนะครับทั้งเซตนี้นะครับราคาถ้าเกิดลูกค้าอยากได้นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสองพัน นะครับอ่าถ้าเกิดว่าราคาหนึ่งใบ BV ก็อยู่ที่ สามพันสามร้อย บาทนะครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันว่าน้ำเสียงจะดุดันขนาดไหนขนาด สิบสอง นิ้วไปฟังกันครับ
ขอเสียงผู้สาวน้องเรือเนี่ยเร็ว เชิญเชิญ
นะครับเป็นไงบ้างได้ฟังน้ำเสียงกันไปแล้วนะครับถ้าหากท่านไหนชื่นชอบนะครับใบเล็กๆยกง่ายๆนะครับแนะนำเลยตู้ BV สิบสอง นิ้วของอาจารย์อีทนะครับราคาใบหนึ่ง สามพันสามร้อย บาทนะครับสนใจสนใจติดต่อร้านฮิปโปได้ครับผมผลครับ